ไฮไลท์ของเราในวันนี้คุณผู้ชมจะได้พบกับคุณสวัสดิ์ หอรุ่งเรือง กับมุมมองของนักลงทุนไทยในพม่าและอินโดจีนตอนที่หนึ่งในช่วงเปิดโลกไปกับ ซี อี โอ นอกจากนี้ท้ายรายการไปฟังเคล็ดลับดีๆในเรื่องของการบริหารความมั่งคั่งกับคุณอุมาพันธ์เจริญยิ่งในช่วงรู้ทันการลงทุน และสำหรับท่านใดที่มีคำถามสามารถส่งมาได้ที่อีเมล ซี อี โอ talk ไทยแลนด์ แอท ฮอตเมล ดอท คอม ค่ะช่วงเปิดโลกไปกับ ซี อี โอ
แค่คุณเปิด โลกก็กว้างขึ้น
พบมิตรภาพที่หลากหลาย
ที่ที่เป็นจุดเริ่มต้นของหลายสิ่ง
ที่ที่ความสุขมีไว้แบ่งปัน
ไปเปิดด้วยกันกับเรา
สิงห์ Discover ห้าร้อย กาลาปากอส
แค่คุณเปิด
โลกก็เปลี่ยน สิงห์ Discover ห้าร้อย แค่คุณเปิด โลกก็เปลี่ยน
เราจะไม่ก้าวไปเพียงลำพัง แต่เหมราชจะดูแลใส่ใจสังคมและเศรษฐกิจไทย ให้เราและประเทศชาติก้าวไปพร้อมกันอย่างยั่งยืน
From day one, when we started first our development, Hemaraj committed to build world-class industrial estates.
พันธกิจของเหมราชที่จะก้าวเป็นผู้นำด้านการพัฒนานิคมอุตสาหกรรมและสาธารณูปโภคระดับโลกในประเทศไทย
ยี่สิบห้า ปีเหมราช ทุกสิ่งที่เราได้ทำ ทุกศักยภาพที่ได้เห็น เป็นบทพิสูจน์อย่างดีว่าเราทำได้อย่างที่คิดและหวังไว้
At Hemaraj, we are committed to Thailand's sustainable growth.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ CEO Talk เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี่นะฮะเราได้ฟังการพูดคุยนะครับผ่านทาง Country Director จาก เอส ซี จี หรือปูนใหญ่ของบ้านเราเนี่ยนะครับที่เข้าไปลงทุนในประเทศพม่า ทิศทางในพม่านั้นปูนใหญ่พยากรณ์ไว้นะครับต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่สวยหรูจริงๆในการที่จะมีโอกาสให้ เอส เอ็ม อี คนไทยเข้าไปบุกเบิกเปิดตลาดที่พม่าพม่าวันนี้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แต่ในอีกแง่มุมหนึ่งนี้นะครับท่านผู้ชมเราจะมาตรวจสอบกันดูหลังจากที่เราได้ดูคุณสวัสดิ์นะครับได้ฟังคุณสวัสดิ์ให้ความคิดความเห็นไว้ในช่วงคุยกับคุณสวัสดิ์เกี่ยวกับพม่าวันนี้ครับเราจะมาลงกันในรายละเอียด จากนี้ไปครับอย่างที่หลายท่านทราบกันดีพม่าไม่เหมือนเดิมมีสิ่งหนึ่งที่พม่าต้องบอกว่าสะดุดหยุดลงกับทวายโปรเจกต์โปรเจกต์นี้ใช้เงินลงทุนมากถึงหนึ่งล้านล้านบาทด้วยกัน ไอ ที ดี นี่นะครับหรืออิตาเลียนไทยคุณเปรมชัยกรรณสูตรขออนุญาตต้องเอ่ยนามท่านนะครับ ท่านนั้นเสียรังวัดไปกับโครงการนี้ไม่น้อยจริงๆมูลค่าเม็ดเงินที่ทาง ไอ ที ดี ได้รับสัมปทานไปยาวนานหกสิบปีนะครับมูลค่าการลงทุนสูงถึง สี่แสนล้านบาทแม้จะมีจังเจโทนะครับซึ่งเป็นสถาบันการเงินจากญี่ปุ่นพร้อมที่จะสนับสนุนเรื่องของเงินลงทุนแต่เป็นเพียงแค่ลมปากนะครับภายหลังอดีตนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรนั้นเดินทางไปญี่ปุ่นไปพบกับคุณอาเบะนะครับนายกของญี่ปุ่นถึงกรุงโตเกียวพร้อมกับหลายร้อยชีวิตนักธุรกิจไทยบินตรงนะครับไปที่โตเกียวผลปรากฏว่าไม่มีการพูดถึงโครงการทวายโปรเจกต์แต่อย่างใดหนำซ้ำไปกว่านั้นนะครับวันรุ่งขึ้นคุณอาเบะนั้นชักชวนนักธุรกิจญี่ปุ่นชุดใหญ่เดินทางบินตรงจากกรุงโตเกียวสู่เนปิดอร์เมืองหลวงใหม่ของประเทศพม่าไปเพื่ออะไรนะครับไปเพื่อไปบุกเบิกเปิดตลาดที่ เศรษฐกิจพิเศษนะครับติละวาถือว่าเป็นโครงการนำร่องที่นักธุรกิจญี่ปุ่นนั้นให้ความสนใจ โครงการนั้นการเดินทางไปครั้งนั้นไม่มีการพูดถึงทวายโปรเจกต์แต่อย่างใดวันนี้ครับเราจะมาพูดมาคุยกับคุณสวัสดิ์ หอรุ่งเรืองต้องบอกนะครับเป็นหนึ่งในกูรูกูรู้ที่มีบทบาทสำคัญในการพยากรณ์ทิศทางเศรษฐกิจในภูมิภาคอินโดจีนแห่งนี้ตอนนี้เราอยู่กับคุณสวัสดิ์นะครับไปทักทายท่านนะครับคุณสวัสดิ์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณสวัสดิ์ก็ถามอย่างนี้นะครับคุณสวัสดิ์เคยคุยไว้หลายครั้งหลายหนจริงๆทำไมฮะนิคมเหมราชถึงไม่สนใจที่จะเข้าไปลงทุนที่พม่า
เอ่อ ก็เรียนตรงๆว่า ถ้าในเชิงสภาพภูมิศาสตร์เศรษฐกิจเนี่ยนะครับมันน่าสนใจ
ครับ
นะครับแต่ว่ายังมี factor อื่นๆอีกมากเนี่ยนะฮะ ทำให้ผมเนี่ยนะฮะ
อืม
ไม่มีความสนใจที่ไปลงทุน
ครับ
นะครับเพราะว่าบังเอิญธุรกิจของผมเนี่ยนะฮะ เป็นการลงทุนระยะยาว
ครับ
นะครับ
อืม
ผมก็เลยบอกว่าโอเค ไม่มีนโยบายที่จะไปลงทุนในพม่า
แต่นิคมอื่นเข้าไปกันนะครับ
ก็เท่าที่ที่เห็นเนี่ยนะครับ
อืม
ถ้าเป็นถ้าเป็นนิคมเนี่ยนะครับ ที่ตั้งอยู่กับเมืองหลวงเนี่ยนะฮะแล้วก็เป็นเป็นเป็นนิคมถามว่านิคม ผิดอะไร
สินค้าประเภทไหน
ประเภทไหน
ฮะฮะถ้าเป็นอาหารนี่สมควร
ก็โอเคนะครับมันลงทุนไม่มาก
ครับ อืม
ใช่ไหมฮะแต่ที่ผมพูดถึงว่าโอเค
ฮะ
basic heavy industry นะครับซึ่งค่อนข้างจะลำบาก ในความคิดผมแล้วก็เสี่ยง นะครับตอนนี้ระบบสาธารณูปโภคเองของของพม่าเองเนี่ยนะฮะ ยังผมเปรียบเทียบว่า Eastern Seaboard ณวันนี้ของเราเนี่ยนะครับ
ฮะ
สามสิบกว่าปีแล้ว
เวลาผ่านไปสามสิบปีนะฮะ
นะฮะสามสิบปีมันก็ได้แค่นี้
ครับ
นะฮะระบบสาธารณูปโภคเราต้องรอมาอีกนานเลยถ้าผมก่อนไปตั้งเนี่ยนะฮะผมก็ต้องรอระบบสาธารณูปโภค
ครับ
แล้ววันนี้เนี่ยนะครับ พม่านี่ ระบบสาธารณูปโภคเรื่องไฟฟ้านะฮะเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะอีกหลายเรื่อง
อืม
ไอ้ที่ยังไม่มีการพัฒนาถึงขั้นที่จะไปลงทุนเนี่ยนะฮะอุตสาหกรรมหนัก
ทีนี้ก่อนที่จะถาม คุยกันต่อเนี่ยนะอาจจะต้องถามคุณสวัสดิ์ก่อนหน้านี้นะครับขออนุญาตย้อนไปทวายโปรเจกต์คุณเปรมชัยกรรณสูตก็คงคุ้นเคยกันดี
อ๋อคุ้นเคยครับ
มีการพูดคุยกันไหมฮะว่าเชิญคุณสวัสดิ์ไปลงทุนไหมไปทำอะไรที่ทวายโปรเจกต์ไหม่
เอ อ ผมได้ข่าวนะฮะแล้วก็คนของผมเนี่ยนะฮะ ก็บอกว่ามันก็น่าสน
ครับ
นะครับก็โอเคก็ผมก็ไปคุยคุยครั้งหนึ่งเนี่ยในออฟฟิศเขาเองนะฮะ
ฮะ
ก็ พอเห็นความคิดของคุณ เปรมชัยแล้วเนี่ยต้องยอมรับว่า คิดใหญ่มาก
ครับ
ถูกไหมฮะเป็นแสนไร่
อืม ครับ
นะฮะ
อืม
ผมก็ กลับมาโอเคก็ไม่มีการติดต่อกัน
ฮะ
นะครับ
อืม แล้วในแง่ของการที่จะ มีอะไรในจินตนาการเมื่อนึกถึงพม่า เราเนี่ยนะครับในฐานะที่ทำอาชีพนิคมอุตสาหกรรมมา ยี่สิบห้า ปี คุณสวัสดิ์ไม่ได้มองว่าพม่าเปิดประตูเปิดประเทศเป็นโอกาสทองของนักลงทุนเหรอฮะ
เอ่อถ้ามองในแง่นี้ภาพนี้ภาพเดียวเนี่ยนะอย่างที่บอกว่าภูมิศาสตร์เศรษฐกิจเนี่ยนะประเทศพม่านี่ใช้ได้เลย
อืม ครับ
นะมีทั้งทรัพยากรธรรมชาติมีทั้งแก๊สมีน้ำมันอะไร
อืม
นะครับ แต่ว่า ผมเชื่อในเรื่องของวัฒนธรรม
ครับ
นะครับ มันเป็นเรื่องที่ นับหลายร้อยปีหรืออาจจะพันปี
กำลังจะหมายถึงประวัติศาสตร์ด้วยนะฮะ
นะครับถ้าเราไปซื้อเนี่ยนะฮะแผนที่มาดู
อืม
แผนที่ประเทศไทย
ครับ
นะครับ มีทั้งหมดเจ็ดสิบกว่าจังหวัดเป็น provinces
ครับ
แต่ว่าพม่านี่ออกเป็น state state ชัดเจนเป็นแต่ละรัฐ
คนละสีด้วยนะฮะ
คนละสีด้วย
ครับ
นะครับ
อืม
สิ่งนี้ต่างหากแหละที่ทำให้ผมเนี่ยนะบอกว่าโอเคผมไม่น่าจะไปลงทุนระยะยาวถ้าธุรกิจตีหัวเข้าบ้าน อย่างวันนี้เขาไปลงทุนเนี่ยนะครับไปสร้างห้องไปสร้างตึกสูงไปสร้างตึกอะไรที่ย่างกุ้งเนี่ยนะ
ฮะ
ในเขตอิทธิพลของรัฐบาล
เท่านั้นนะฮะ
เท่านั้นนะครับ
ฮะอืม
อันนี้ผมรับได้นะครับว่าผมโอเคเขา เขาอยู่ใน field นี้นะครับสร้างเสร็จสองปีสามปีตีหัวกลับบ้านไป
ครับ
ผมว่าประเทศไทยดีกว่า แม้กระทั่งในอดีตเนี่ยนะครับในแหลมอินโดจีนเนี่ยนะครับด้ามขวานทองของเราเนี่ยนะ
ครับ
คุยกันมานานแล้วว่าของเราเนี่ยนะฮะเป็นฮับ
อืม
ของอินโดไชน่า
ครับ
ประวัติศาสตร์ นะครับของหลายๆประเทศในโลกนี้เนี่ยนะครับ
ครับ
เอายกตัวอย่างง่ายๆเลย
อืม
ลิเบีย
ฮะ
นะครับ
ครับ
เหลือเชื่อไหมครับสี่สิบสองปีพันเอกกาดาฟี ปกครองประเทศลิเบีย
อืม
คืนเดียวเจ๊งได้
ขอแทรกนิดนึงนะฮะท่านผู้ชมครับมีหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจฉบับเมื่อเอ่อสักกลางปีที่แล้วนี่นะฮะท่านระบุคำพูดคุณสวัสดิ์ไว้เนี่ยบอกว่าผมไม่สนใจอยู่แล้วนะครับเพราะมีความเสี่ยงมาก ผมมีบทเรียนมาแล้วในลิเบียที่กัดดาฟีปกครองมายาวนาน สี่สิบสอง ปี ต้องบอกว่ายังล้มได้นี่นะครับที่นั่นก็มีลักษณะเดียวกับพม่านั่นเองคุณสวัสดิ์ไปทำอะไรที่ลิเบียฮะตอนนั้น
คือจริงๆแล้วเนี่ยนะครับวันแรกที่ผมไปเนี่ยนะฮะผมรู้ว่าลิเบียเนี่ยนะฮะมีทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยนะฮะค่อนข้างมากเรื่องน้ำมัน
ครับ
นะฮะแล้วก็แก๊ส ผมอยากจะไปทำเนี่ยนะฮะ นิคม เปโตรเคมี
ครับ
นะฮะจะเห็นว่ารัฐบาลลิเบียถึงแม้จะมีเงินมีน้ำมันเนี่ยนะฮะแต่ว่าระบบสาธารณูปโภคกับสาธารณสุขมันให้ไม่ถึง เพราะว่า
อืม
ชนเผ่าเขาเยอะมากเขาเข้ากันไม่ได้
นี่คือบทเรียนใช่ไหมครับที่เราเห็นกันมา
คือบทนี่นี่สิ่งที่ผมเห็นเพราะฉะนั้นประวัติศาสตร์เนี่ยนะฮะมันสอนเรา นะครับถามว่าพม่าเหมือนกันว่าอังกฤษนี่วางยาไว้ยังไง ก่อนที่อังกฤษเนี่ยนะจะแพ้สงครามแล้วก็ ให้สภาพแก่พม่า สนธิสัญญาเขียนไว้ว่าโอเคให้พวกนี้ปกครองตัวเองปีเป็นอิสรภาพ
เลยเป็น state state เนี่ยนะฮะ
state state เมื่อสักอาทิตย์ที่แล้วถ้าคุณอ่านหนังสือพิมพ์เนี่ยนะครับ
ครับ
ค้าค้าชายแดนเนี่ยนะครับ
อืม
เราต้องแค่ จ่ายค่าภาษีนักเลงให้กับว้า
กลุ่มว้าเนี่ยนะฮะที่ไม่ได้อยู่ภายใต้การดูแลของรัฐบาลกลางนะฮะ
ใช่ครับและเมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะฮะเราเราจำได้ไหมมีอยู่คดีหนึ่ง
ฮะ
ชายแดนไทยพม่าเนี่ยนะครับคนไทยถูกจับหาว่าไปล้ำแดน
โอ้จำได้ข่าวใหญ่นะตอนนั้น
ถูกไหมครับเสร็จแล้วเราก็จะเราก็คุยกับรัฐบาลตานช่วย
ครับ อืม
ตานช่วยบอกว่าตัดสินอะไรไม่ได้แล้วช่วยไม่ได้แล้วเพราะรัฐบาลท้องถิ่นเขาตัดสินไปแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะจะเห็นว่าทำไมทวายเนี่ยนะครับ
อืม
ผมถามว่าเฉพาะทวายเนี่ยตรงนี้เนี่ยนะครับ
ฮะ
เจ้าของกี่เผ่าครับ
หลายเผ่าพันธุ์นะตรงนั้น
ใช่ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยความไม่ไว้วางใจซึ่งกันและกัน
ครับ
นะครับ รัฐบาลกลางพม่าก็จะไม่อยากจะให้ ชนเผ่านี้รับเงินจากเราสมมติผมจะไปลงทุน
ฮะ
นะผมจ่ายให้รัฐ ร้อยล้านเหรียญ
อืม
จะให้ชนเผ่านี้ห้าสิบล้านหรือว่า เท่าไหร่ก็แล้วแต่
อืม ครับ
นะฮะต่างคนต่างก็ไม่ไว้ใจ
อืม
ถูกไหม
ฮะ
รัฐบาล พม่า ก็ไม่อยากจะให้ชนเผ่าพวกนี้มีเงินเพื่อที่จะซื้ออาวุธเขาคิดแบบนี้
ก็ไปต่อต้านต่อสู้กับรัฐบาลกลางเขา
ใช่ไหมฮะถ้าไม่โอเคถ้าถ้ารัฐบาลพม่าเข้าไป ถ้าถ้ายอมในอนาคตจะมีซุปเปอร์ไฮเวย์ผ่านเข้าไปนะเขาก็กลัวพม่าเนี่ยนะมึงมาฆ่ากูง่ายอีก
เข้าถึงง่ายด้วยนะครับ
ถูกไหมครับ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะไอ้คำว่า trust ตัวนี้เนี่ยนะไม่มีแล้วความว่าศรัทธาไม่มีซึ่งกันและกันเนี่ยนะฮะผมไม่เชื่อ
แล้วทำไมกรณีอย่างนี้ฮะคุณสวัสดิ์ครับตอนที่ทวายโปรเจกต์จะเกิดขึ้นตอนนั้นเนี่ย คุณเปรมชัยท่านคิดอะไรอยู่ตอนนั้น
อ๋อท่านอาจจะคิดว่าโอเคภูมิศาสตร์เศรษฐกิจนี่มันเยี่ยมเลย
ครับ
แล้วมีทรัพยากรมีทุกอย่างนะฮะ
อืม
ท่านไม่ผิดหรอกนะฮะ ถูกไหมเพราะว่าท่านเป็นนักพัฒนา
ครับอืม ครับ
นะฮะผมคุยกับท่านวันนั้นเนี่ยนะท่านบอกจะไปเมืองจีน จะไป raise fund
ครับ
และหลังจากนั้นไม่ถึงปีเนี่ยนะเมืองจีนก็มีปัญหากับพม่า รัฐฉานไงที่
อืม
ประเทศจีนได้สัมปทานสร้างเขื่อนหรือสร้างอะไรเนี่ยนะ
ตอนนี้ยกเลิกไปแล้วนะฮะ
ยกเลิกไปแล้วไง
อืมอืม จีนดูเหมือนจะสนิทชิดเชื้อกับคาชินที่อยู่ทางตอนเหนือของพม่า
ใช่คชินนะคชินใช่
ฮะฮะ
ถูกไหมฮะแต่หลังก็ยกเลิกไปอีกเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าวันนี้เนี่ยนะครับ
อืม อืม
จีนเนี่ยนะฮะ เขาโฟกัสมาที่ ลาว
ครับ
อย่างที่ผมพูดนะฮะว่าจีนเป็นแผ่นดินใหญ่มากคุณเห็นไหมฮะ
ฮะ
นี่ขึ้นบนในจีน
ครับ
ถูกไหมครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะจีนเขาออกแปซิฟิกทางเดียวเหมือนกัน
ครับ
นะแล้วก็ทางใต้ของจีนเนี่ยนะห่างจากทางเหนือเนี่ยนะฮะเป็นหลายพันกิโลเมตร
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะเสฉวนเนี่ยนะฮะมาลงมาเนี่ยนะครับเขาไม่สามารถใช้ ไอ้ระบบสาธารณูปโภคเนี่ยทางออกเนี่ยนะของจีนได้มันแพงเกินไปเพราะฉะนั้นเขา happy มากที่จะตัดลงลาว แล้วก็
มาระบบรางเนี่ยนะฮะ
ไม่กี่ร้อยกิโลเมตรถึงแหลมฉบัง
ครับ ครับ ออกทะเลมาขึ้น port ออกเวียดนามได้นะฮะ
ใช่ครับเวียดนามเนี่ยนะครับ
อืม
ที่จริงแล้วจีนเนี่ยนะฮะก็ จากนี้ไปเขาเข้าเวียดนามก็ได้
ครับอืม
นะจากเทียนสินเข้าก็ได้แต่ว่าเวียดนามเนี่ยนะฮะ
ภูมิภูมิประเทศ เป็นภูเขา
เขาเอ่อ operation เนี่ยนะฮะของท่าเรือเนี่ยนะฮะ
อืม ครับ
มันไม่ใช่สามร้อยหกสิบห้าวัน
เพราะว่าภูมิศาสตร์
ภูมิศาสตร์ไอ้เรื่อง
พายุมาเยอะนะฮะตรงนั้น
จะเห็นว่าโอเคพายุมาทีไรเนี่ยนะเข้าเวียดนามมาเข้าเรา
อืม ครับ ครับเพราะติดทะเลตรงเหนือจดใต้เลยเนี่ยฮะ
ทุกทีเพราะ ใช่ครับ
อืม
ถูกไหมครับแล้วเวลานี้ปัญหาหนักเข้าไปอีกก็คือ
อืม ครับ
นะฮะคอนฟ lict ของสามประเทศก็คือทรัพยากรทะเลจีนใต้
มีปัญหากันอยู่ที่เรารู้กันอยู่ครับ
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทางปลอดภัยที่สุดเนี่ยนะฮะก็คือผ่านลาว
อืม อืม
นะครับ
ครับ
แล้วก็ลง
ใช้ไทยเป็นฮับนะครับ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเวลานี้จีนเนี่ยนะอยากจะให้รัฐบาลเนี่ยนะ
อ่า
ผู้แทนจีนมาหาผมนะฮะเห็นเห็นผมพูดถึง
อืม ฮะ
คอคอดกระ
ครับ
ตรงท่าชนะนี่ แล้วก็ผมส่งคนของผมไปสำรวจแล้วเนี่ยนะ
ครับ
ประมาณเจ็ดสิบกิโลไม่ไม่เกินนี้
ทางบกเนี่ยนะฮะ ที่จะ
ถ้าหากเป็นแลนด์บริดจ์
อ๋อ ที่จะเชื่อมทะเลสองฝั่งนี่นะฮะ
ใช่ครับแต่ดีที่สุดก็คือคอคอดกระ
อืม ครับ
อย่างที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่เนี่ยนะฮะ
ครับ
ท่านมีโครงการจะทำเป็นร้อยปี
เป็นร้อยปีมาแล้วนะฮะ อืม
จะเห็นว่าถ้าหากว่าผ่านตรงนี้ปุ๊บเนี่ยนะฮะเราก็ตัด สิงคโปร์นี้ทิ้งไป
ออกไปเลย
ยุโรปมาเนี่ยนะฮะกว่าจะเข้าแหลมฉบังนี่
อืม
เราตัดเรา save ไปแล้วเจ็ดวัน
ฮะ เห็นเขามีการประเมินกันนะคุณสวัสดิ์ครับ สามารถที่จะ save ค่าขนส่งได้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์
สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็โอเคออกมานี่ป๊อปเนี่ยนะฮะผลผิดของของของจีนนี่สามารถไปส่งอเมริกาแปซิฟิก
ครับ อืม ฮะ อืม
ถูกไหมครับไอ้ทางนี้ก็โอเคออกมามหาสมุทรอินเดีย
ครับ ไปแอฟริกาขึ้นยุโรปนะฮะ
ไปแอฟริกาป๊อปเนี่ยนะฮะขึ้นยุโรป
ครับ ถ้าเรามาดูกันเรื่องของสิ่งที่หลายคนกลัวความมั่นคงคุณสวัสดิ์พอจะอธิบายได้ไหมครับเรื่องนี้
ความมั่นคงอะไรครับ
สี่จังหวัด สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยฮะ
คือบริเวณนี้ประวัติศาสตร์ชัดเจน
อืม
นะครับแต่ที่มีปัญหาทางใต้สามจังหวัดเนี่ยนะฮะ
อืม
เราจะต้องหาคนเนี่ยนะคุยกันนะรู้เรื่องคอคอดกลาของเราเนี่ยนะจะขุดตั้งหลายทีแล้ว
ทำไม่ได้นะฮะ ไม่สำเร็จสักที
นะฮะ เพราะว่าคนเสียผมไม่ได้ว่าโอเคประเทศเพื่อนบ้านเราไม่ดีนะ
อืม
ผลประโยชน์ของชาติเนี่ยเขาสำคัญ
ครับ
นะฮะเพราะจะทำทีไรมีเรื่องทุกที
คุณสวัสดิ์กำลังจะหมายถึงว่ามีการเคลื่อนไหวใช่ไหมฮะ ในประเทศทางใต้ของเรานะฮะ
ใช่ครับเนี่ยนะ
อืม
คือสิ่งที่ผมเนี่ยนะรับไม่ได้เลยเนี่ยนะฮะที่ว่าฟังมาพอมีปัญหาป๊อปเนี่ยนะฮะหลบไปมาเลเซีย
ครับ
ประวัติศาสตร์มันชัดเจนแล้วว่าโอเคเราเสียไปเนี่ยนะถ้าถ้ามันเรามาทะเลาะกันเรื่องประวัติศาสตร์เนี่ยนะครับ
อืม
โลกทั้งโลกนี่ไม่เป็นมิตรหรอก
ตอนนี้จีนสนับสนุนไหมครับ
ถูกไหมครับ
ถ้าเราจะต้องเจาะคอคอดกะมาตรงท่าชนะ
แน่นอนเลยครับ
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะจีนก็จะไม่เป็น landlocked country เลยเขาออกได้ทั้งแปซิฟิกและแอตแลนติก ถ้าพูดถึงเรื่องทุนไม่ต้องห่วงครับ
อืม พร้อมนะ
พร้อมครับ
ครับ
ถูกไหมแล้วคุณเห็นไหมฮะ ตรงนี้เนี่ยนะฮะ แหลมฉบังอยู่นี่
ฮะ
ถ้าเราทำท่าเรือคือสมัยเนี่ยนะสมัยโน้นเนี่ยนะครับเราทำท่าเรือสงขลา
ครับ อืม
นะครับแล้วก็รถไฟก็เหมือนกันเนี่ยนะฮะเราสามารถทำได้หมดเลย
ฮะ
แล้วก็เป็นฮับ ใช่ไหม
อืม
ประจวบกิน กินกี่จังหวัดของทางใต้
ครับ
สงขลากินทั้งหมดเลยเป็นฮับใหญ่เป็นฮับใหญ่
อืม ฮะ
รถสิบล้อไม่ต้องเข้ากรุงเทพแล้วก็ผลผลิตทางตะวันออกที่เป็นนิคมเนี่ยนะก็ลงทางเรือนะฮะ
วิ่งตรงมาเลยนะฮะอืม
ไลเตอร์
อืม
นะครับทุกข้ามมาเลย
ครับ
แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นฮับใหญ่
ครับ
ถูกไหมฮะแล้วขนต่อไปตรงนี้ก็ออก
และดูเหมือนว่าการขนส่งทางน้ำจะช่วยประหยัดค่าขนส่งได้เยอะด้วยนะฮะ
โอ้โหหลายสิบเปอร์เซ็นต์เลย
อืม อืม
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะ ประเทศไทยนี่สวยงามที่สุดในเรื่องภูมิศาสตร์
ครับ
นะฮะ
คุณสวัสดิ์ครับผมขอโยนกลับไปที่ทวายโปรเจกต์สักหน่อยฮะ ทวายที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ทางด้านนี้นะฮะ
นั่นเนี่ย
ทีนี้ช่วงนั้นที่รัฐบาลดูเหมือนว่าจะสนับสนุนโครงการทวายโปรเจกต์ ตอนนั้นถ้าทวายเกิดเมืองไทยได้ประโยชน์อะไรครับ
ความเห็นผมนะฮะ
ครับ
ดูเหมือนได้แต่ว่าถ้าเป็นผมเนี่ยรัฐบาลผมไม่ลง ทำไมผมจะต้องไปลงทุนในนี้ทำไมผมไม่ลงตรงนี้ครับ
ไม่ตัดคอคอดกาตรงนี้นะฮะ
ใช่ครับผมไม่เข้าใจนะตอนนั้นเนี่ยนะครับโอ้เพราะงั้น
อืม อืม
ที่ดินณวันนั้นที่เมืองกาญ
ครับ
กะเก็งกำไรกันมากเลย
โอ้โห เจ๊งกันยับเยินเลยฮะ
ใช่ไหมมีคนชวนผมไปบอกให้ผมไม่ไป
ครับ อืม ยังไงก็ไม่ไปนะฮะ
ใช่ผมหากิน ผมเลยพูดแบบภาษาชาวบ้านเนี่ยนะเฮ้ยยังไงยังไงพระอาทิตย์ขึ้นตะวันออกเสมอไป
จะขึ้นทางตะวันตกไม่ได้เด็ดขาดอืม
ไม่ได้ถูกไหมฮะเพราะงั้นเราต้องเชื่อมตะวันออกเนี่ยนะกับตะวันตกของเรา
ครับ
นะฮะแล้วคิดดูเดี๋ยวนะครับตังแหลมฉบังของเราเนี่ยนะครับเป็นรูปกอไก่ที่เราพูดมานานแล้วมันหมายถึงอะไรครับ
อืม อืม
มันเป็นทะเลปิด
ครับ ปลอดภัยจากคลื่นลม
นะครับ Operation ท่าเรือเนี่ยนะทำธุรกิจได้สามร้อยหกสิบห้าวัน
ฮะ ไม่มีข้อจำกัดนะฮะ
ไม่มีครับ
อืม อืม
ยกเว้นสึนามิมา มากว่าจะถึงท่าเรือของผมศรีราชาฮาร์เบอร์เนี่ยนะครับ
ครับ
เกาะทั้งเกาะต้องหายไปก่อน
ครับ เมื่อกี้พูดถึงศรีราชาฮาร์เบอร์ ท่านผู้ชมครับมีประเด็นที่น่าสนใจอย่างหนึ่ง ที่นี่จะรับเป็นสินค้าเทกองที่ไม่ใช่คอนเทนเนอร์ เมื่อสักสองสัปดาห์ที่แล้วมีข่าวนะฮะคุณสวัสดิ์ที่รถไฟไทยเปิดโอกาสให้บริษัทในเอกชนของจีน เช่ารางต้อง ยี่สิบห้า ปี ในการขนแร่เหล็กจากลาวเพื่อที่จะมาขนถ่ายผ่านศรีราชาฮาร์เบอร์ แล้วออกทะเลไปเวียดนามและจีน
ครับ
ครับ
ก็เข้ามาหาผม
อืม
นะฮะแล้วก็ดูเหมือนเคยคุยกับรถไฟนี้เรียบร้อยแล้ว
ครับ
นะครับเขาจะขนประมาณปีละห้าล้านตัน
ครับ
ที่จริงเนี่ยนะฮะเขาขนไปถึงเวียดนามก็ได้แต่ว่าไม่ค่อยสะดวกเพราะว่าผ่านเขาเยอะ
อืม ฮะ จีนพร้อมจะสนับสนุนเราไหมครับ
พร้อม
และมหาอำนาจอย่าง
ไม่ใช่จีนอย่างเดียวด้วยญี่ปุ่นก็พร้อม
คุณสวัสดิ์กำลังจะบอกใช่ไหมครับว่าถ้าเราตัดคอคอดกะตรงนี้เมืองไทยจะพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือ
โอ้โหหลายตลบเลยนะนะฮะ
อืม
beautiful นะฮะ
ครับ
แล้วก็ไม่ต้องไปคิดเลยว่าโอเคมันจะตัดออกประเทศไทยแบ่งเป็น
อืม
สองสอง เอ่อถูกแยกประเทศมันไม่ใช่
อืม อืม
ถูกไหมฮะเพราะว่าอย่างที่ผมพูดประวัติศาสตร์มันชัดเจนแล้วว่ามันของเรา
ครับ คุณสวัสดิ์ผมถามเรื่องท่าเรือปากบาลาที่สตูลซะหน่อย
ก็ไหนๆทำแล้วเนี่ยนะฮะ
อืม
มันก็ดีกว่าไม่ทำ
ดูเหมือนจะมีโอกาสเดียวที่ทำได้ด้วยตอนนี้
แต่ว่าผม
อืม
ผมไม่เห็นด้วยนะ
ยุคหนึ่งสมัยหนึ่งถ้าท่านผู้ชมจำได้ดีคุณสวัสดิ์คือคนที่ติดสอยห้อยตามพลเอกชาติชายชุนหวัน สมัยก่อนคุณสวัสดิ์เดินทางไปทำการค้าที่กัมพูชา ตอนนั้นเป็นยังไงบ้างครับ
โอเค
เล่าให้เราฟังหน่อย
ที่ผมไปกับเพื่อนผมมันนะฮะครั้งแรกก็ไปซื้อโรงงานเล็กๆสิ่งทอทำการเม้น
ครับ อืม
นะครับ แล้วเพื่อนผมทำการเม้นที่นี่ แต่หลังของเราเริ่มดีขึ้นนะฮะไอ้กันก็พุท
อื
จี เอส พีใช่ไหม
ม ครับ ตั้งขึ้นมาเลยนะฮะ
ตั้งขึ้นมา
อืม อืม
ผมไอ้ผมก็บอกถ้าอย่างนั้นไปซื้อที่เขมร
ครับ
นะครับแล้วก็เอาเสื้อผ้าไทยเนี่ยนะ
อืม
ทุกมันเข้าไปแล้วไปติดกระดุมแล้วก็ส่งออก ได้ยกเว้น
ก็
จี เอส พี
สวมสิทธิ์ที่ฮะอย่างนี้
สวมสิทธิ์ แล้ว
อ๋อ
สมัยโน้นเนี่ยนะผมกว่าจะเข้าไปกัมพูชาผมต้องไปเวียดนาม ไปเสร็จแล้ว เข้าโฮจิมินห์ซิตี้
ครับ
ซูเปอร์ไฮเวย์เข้าพนมเปญ
หมายถึงกำลังจะบอกว่าเข้าทางด้านหลังใช่ไหมฮะ
เข้าทางด้านหลัง
อ้อมนี่ฮะ
ก็อ้อมแต่ว่ามันไฮเวย์
อืม
คือ พม่ากับไอ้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 เขมรกับเราเนี่ยนะเราสามารถที่จะขอวีซ่าเข้าไปก่อน
ครับ
ผมเองเนี่ยนะไปเวียดนามเนี่ยนะฮะ
อืม
ในอินโดจีนนี่ผมเกือบจะเป็นรุ่นแรกเลย ผมไปถึงไฮฟองฮานอยผมจะไปซื้อเหล็กที่นั่น
ครับ
นะโรงงานเหล็ก
อืม อืม
ติดแผ่นดินจีนเลย ไปถึงบ๊อบท่านฮุนเซนก็โอเคก็ชอบใจพวกผมนะฮะ
อืม
ท่านก็ให้ เป็น เซ็นสัญญากันนะเป็นหุ้นส่วนกัน
ฮะ
นะฮะได้บริหารสนามบินโปเชนตง
ฮะ
แล้วก็ได้สิทธิการบิน
ครับ
นะฮะผมก็เลยตั้ง ซี ไอ เอ
ครับ
Cambodian International Airlines
อืม คุณสวัสดิ์ครับ ความยากลำบากในการทำธุรกิจที่เขมรในอดีต กับสิ่งที่เกิดขึ้นกับนักธุรกิจคนไทยยกตัวอย่างที่พม่าเนี่ย ความแตกต่างมันแตกต่างกันมากไหมครับ
พม่าเนี่ยนะฮะถ้ามีคุณมี connection กับท่านผู้นำไอ้ที่เขมรเนี่ยนะครับ
อืม
คุณไปได้ smoothly
อืม
แต่ อย่างที่ผมพูดนะฮะว่าพม่านี่ มันหลายเผ่าพันธุ์ นะฮะอาทิตย์ที่แล้วยังมีเลยที่มาว่า
ครับ อืม
ขอเก็บภาษี
ครับ รัฐบาลกลางไม่รู้นะฮะ ถึงรู้ก็ต้องปล่อยถูกไหมฮะ
ใช่ก็หนังสือพิมพ์ฉบับไหนเนี่ยก็เขียนไว้ชัดเจน
เพราะอยู่ภายใต้เขตอิทธิพลของเขานะฮะ
ใช่พูดไม่ได้ด้วยอืม
อืม นี่คือเหตุผลหนึ่งไหมครับที่ อุตสาหกรรมใหญ่ๆ ไม่ว่าจะเป็น ซี พี สหพัฒน์หรือ เอส ซี จี ส่วนใหญ่จะไปลงทุนที่ย่างกุ้ง
เอส ซี จี ผมเห็นใจเขาเนี่ยนะฮะเพราะว่าเนี่ยนะฮะสัมปทานของภูเขาที่จะมาเป็นวัตถุดิบของปูนซีเมนต์
ฮะ ครับ
มันอยู่และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะที่คุณพูดเองว่าเขาอยู่ในใกล้ๆย่างกุ้งเขตอิทธิพลของรัฐบาลกลาง
อืม ครับ อืม นั่นคือสิ่งที่เขาอยู่ได้
ถูกไหมครับแต่เขาเสียอยู่อย่างเดียวก็คือว่าโอเคถ้าเรือที่นั่นเนี่ยนะมัน เจ็ดถึงเก้า เมตรเท่านั้นเอง
กินน้ำไม่ลึกนะฮะ
นะครับมันก็ประมาณสัก ได้ประมาณไม่กี่หมื่นตัน
ครับ แต่ดูเหมือนทวายคุณสวัสดิ์เสียดายนะ ทุกวันนี้คุณสวัสดิ์ ถ้า ถ้ามีคนมาชวนอีกรอบหนึ่ง
น่าเสียดายจริงๆค่ะ วันนี้เวลาหมด แต่ยังสามารถติดตามต่อได้ในสัปดาห์หน้า เวลาบ่ายโมงถึงบ่ายโมงครึ่ง และสามารถรับฟังสดๆได้ทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย กรมประชาสัมพันธ์ สำหรับวันนี้รายการ CEO Talk ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
กาลาปากอส ผมว่าคุณคงเคยได้ยินชื่อนี้
ไปที่จุดตั้งต้นของแกนโลก
ที่ที่เป็นจุดเริ่มต้นของหลายสิ่ง
ที่ที่ความสุขมีไว้แบ่งปัน
ไปเปิดด้วยกันกับเรา
ที่กาลาปากอส
แค่คุณเปิด
โลกก็เปลี่ยน
สิงห์ Discover ห้าร้อย แค่คุณเปิดโลกก็เปลี่ยน
ที่เบนซ์ทองหล่อเรามีรถเบนซ์รุ่นใหม่ๆ ให้ท่านทดลองขับก่อนตัดสินใจซื้อ ซี แอล เอ E Coupe เอส แอล เค E-Class Hybrid และรุ่นอื่นๆ เกือบทุกรุ่นค่ะ
เบนซ์ตู้วีโต้ปลอดภัยตามสไตล์ของรถเบนซ์ด้วยคอนโซลรุ่นใหม่ สะดวกสบายกว่ากันเยอะเลย ที่เบนซ์ทองหล่อณวันนี้มี สอง แห่งเท่านั้น รามอินทรา ศูนย์ สอง เก้า สี่ ห้า สี่ ห้า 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 และที่ซอยทองหล่อ ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง สี่ แปด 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 ผมอยู่ทุกวันแล้วครับ
Hemarat Land and Development Public Company Limited. World-class industrial estates, utilities, power, and property customer solutions.
พบกับดิฉันอุมาพันธ์เจริญยิ่งในช่วงรู้ทันการลงทุนค่ะ วันนี้นะคะก็มีคนถามค่ะว่าเอ๊ะในเรื่องของการบริหารความมั่งคั่งนะคะ หรือว่าหลายท่านคุ้นเคยกับคำว่า wealth management นะคะ จริงๆแล้วมีขั้นตอนนะคะ หรือว่ามีกระบวนการยังไงบ้าง ในเรื่องของกรรมการบริหารความมั่งคั่งค่ะ มี สี่ ขั้นตอนด้วยกันนะคะ ถามว่าเริ่มจากอะไรนะคะ ขั้นที่หนึ่งค่ะ ต้องเริ่มจากการสร้างความมั่งคั่งก่อนนะคะ หรือว่าเราจะคุ้นในชื่อภาษาอังกฤษว่า wealth creation ค่ะ ในกระบวนการนี้คือการเริ่มต้นเก็บออมนะคะ แล้วก็เริ่มที่จะทำให้เงินของเราเนี่ยมีการพอกพูนขึ้นมานะคะ พอสร้างขึ้นมาแล้วนะคะ แน่นอนเลยนะคะ step ที่สองค่ะ ต้องเป็นเรื่องของการปกป้อง เพราะแน่นอนคุณอุตส่าห์เก็บเงินอุตส่าห์ซื้อบ้านมานะคะ เราก็ต้องปกป้องมูลค่าความมั่งคั่งของเรา หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า wealth protection ค่ะ อันนี้ก็เป็นกระบวนการนะคะ ในเรื่องของการบริหารความเสี่ยงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทรัพย์สินชีวิตนะคะ รวมถึงการวางแผนเกษียณด้วยค่ะ ในระหว่างทางค่ะที่มีในส่วนที่เป็นขั้นที่สองไปแล้วนะคะ ก็ต้องไม่ลืมขั้นที่สามค่ะ คือการสะสมความมั่งคั่งนะคะ หรือที่เรียกว่า wealth accumulation ค่ะ ในกระบวนการนี้นะคะทำยังไงให้เงินของเรางอกเงยมากขึ้นนะคะ นั่นคือผ่านการลงทุนค่ะ และก็การบริหารจัดการในเรื่องของภาษี เพราะต้องยอมรับนะคะว่าคนทำงานนะคะ มนุษย์เงินเดือนค่าใช้จ่ายหลักตัวหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของภาษีค่ะ มาถึงกระบวนการสุดท้ายนะคะ ในเรื่องของการบริหารความมั่งคั่งนะคะ นั่นก็คือกระบวนการขั้นที่ สี่ ค่ะ การถ่ายโอนความมั่งคั่ง หรือที่เรียกว่า wealth distribution ค่ะ ในส่วนนี้นะคะจริงๆก็คือบอกว่าการที่เรานะคะจะส่งมอบต่อนะคะ ในเรื่องของทรัพย์สิน หรือจริงๆ มองอีกมุมก็ส่งมอบต่อความรักของเรานะคะ ให้กับคนที่เรารักนะคะ ว่าถ่ายโอนความมั่งคั่ง หรือการวางแผนมรดกค่ะ เพราะฉะนั้นกระบวนการบริหารความมั่งคั่งนะคะ สี่ ขั้นตอนง่ายๆนะคะ ลองทำดูค่ะ และสำหรับท่านใดนะคะที่มีคำถามนะคะ สามารถนะคะส่งคำถามของท่านมาได้ตามอีเมลด้านล่างนี้นะคะ และพบกันค่ะในรายการ CEO Talk Money Channel ทุกวันเสาร์ค่ะ
ที่จริง area นี้มันเกิดมาเป็นพันปีแล้ว
อืม
นะเราเราค้าขายกันแบบนี้มานานแล้ว เพียงแต่ว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องของไม่ได้พัฒนา
ครับ
วันนี้มีการพัฒนาแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยประเทศไทยต้องพร้อมแล้ว
อืม
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนงานในนิคมของผมอย่างเดียวนะ เกือบ สองแสน คนเนี่ยนะครับเป็นช่างฝีมือแรงงาน ปัญหาของนักอุตสาหกรรมเนี่ยนะเราไม่ได้สู้กับคนภายนอกเลยนะเราสู้กับคนภายใน รัฐบาลไทยเนี่ยนะฮะ
อืม
ใช้ผมแค่เป็นกันชนเท่านั้นเอง เอกชนเจ็บตัวมาตลอด คือรัฐต้องตัดสินว่า yes ก่อน
อืม
นะแล้วก็ไม่ต้องกลัวหรอกว่าโอเค เรื่องเงินนะฮะไม่มีปัญหา
อืม
นะครับแม้กระทั่งรถไอ้ high speed train whatever เนี่ยนะฮะ
อืม
ไม่ต้องไปกู้เงินบ้าบอคอแตกเลยเนี่ยนะครับอย่างที่ผมท้าให้สัมปทานผมนะ